สวัสดีค่ะทักทายจากบ้านนอกนิวยอร์ก มาเที่ยวบ้านนอกสุโขทัยค่ะ แต่วันนี้มาเที่ยวงานอุตรดิตถ์งานกาชาดค่ะ
กลับไทยครั้งที่แล้วน้องเฟสลูกสาวคนโตชอบมากเครื่องเล่นที่นี่นะคะ ราคาถูกและสนุกตามประสาเด็กค่ะ เราก็เลยพามาเที่ยวอีกนะคะ บรรยากาศไทยๆ พลาดได้ที่ไหนใช่ไหมคะเพื่อนๆ กลับบ้านทั้งทีนะคะ กลับไทยทั้งที นี่เลยของถูกของดีค่ะ เราก็มากับครอบครัวพี่สาวและก็ครอบครัวเรานะคะ พี่สาวทั้งสองนะคะ ปาลัยประพร แล้วก็เด็กๆนะคะ แต่หนุ่มๆจะแยกกันเดินค่ะ เพราะสาวๆเล่นเครื่องเล่นกันทุกชนิดเลย แนะนำครอบครัวอย่างเป็นทางการนะคะ นี่คือครอบครัวที่ไทยค่ะ ครอบครัวของพี่สาวแล้วก็ครอบครัวของเรานะคะ สมาชิก เดี๋ยวตามมาดูบรรยากาศงานกาชาดต่อค่ะ
Get a Thai dance. Thai dance.
สาวๆสั่งค่ะ สาวๆมุ่งตรงไปที่เครื่องเล่นนะคะ สั่งปลาไหลเรียบร้อยร้อยเรียบนะคะ จัดค่ะ ก็ถ้าไม่ได้เล่นเครื่องเล่นทุกเครื่องก็คงไม่แฮปปี้แล้วก็ไม่ยอมกลับนะคะ เครื่องเล่นนี้ก็จัดค่ะ เล่นง่ายเล่นสะดวกนะคะ ผู้ปกครองพ่อแม่ผู้ปกครองก็เตรียมแบงค์ไว้เลยค่ะ เตรียมเงินไว้เลยนะ อูบ้านนอกนิวยอร์กก็เอา ค่าใช้จ่ายสำหรับเครื่องเล่นเนี่ยนะคะ ใส่กระเป๋าแยกไว้เลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องไปเอาใส่ในกระเป๋าสตังค์ใบใหญ่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเข้าง่ายออกง่ายค่ะ เครื่องเล่นแบบนี้นะคะ ดูดเงินผู้ปกครองเยอะมาก เพราะว่าบางครั้งนะเด็กๆเขาติดใจเขาก็จะอยากเล่นต่อใช่ไหมคะ จาก 40 ก็จะเป็น 80 ก็คือได้ง่ายๆ สบายๆนะคะ แต่ว่าถ้า พ่อแม่ผู้ปกครองตั้งกฎไว้ว่าเล่นแค่ครั้งเดียวหรืออะไรใดๆ ก็อันนี้ก็คือตามสะดวกนะคะ สำหรับพี่คนโตเขาเล่น2รอบค่ะ คนเล็กเล่นอันนี้แล้วก็ไปเล่น ชนิดอื่นนะคะ น้องนิชาเป็นโอกาสที่น้องเพิ่งมีครั้งแรกที่ได้เล่นรถแบบนี้นะคะ ที่อเมริกามันจะเป็นเหมือนกับเด็กโตนิดนึง หรือจำไม่ได้นะคะว่าที่ไหนนะ อาจจะเป็นที่ fair งาน fair ของ state ของเรานะคะ ของรัฐของเราเนาะ แต่ว่าพี่คนโตเขาก็เคยเล่นค่ะ แต่ขาเขาก็แทบไม่ถึงเหมือนกันนะคะ แต่คันนี้คันเล็กคันน้อยค่ะ เขาก็สนุกสนาน <laughs> วนๆกันไปเลยนะคะ แต่มันก็สั้นนะเพื่อนๆ พ่อแม่ผู้ปกครองก็คงจะรู้ดีนะว่าเครื่องเล่นแบบนี้นะคะ ในงานกาชาดงาน fair งานอะไรประมาณนี้เนาะ จะเป็นการดูดเงินสำหรับผู้ปกครองมากๆ เตรียมไว้เลยนะคะ เตรียมกระเป๋าไว้เลยนะ พ่อแม่ก็อาจจะกระเป๋าฉีกได้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมเจอกันใหม่คลิปถัดไป
บ๊ายบายจากบ้านนอกนิวยอร์กกลับบ้านนอกสุโขทัยค่ะ